เอาละวันนี้เป็นคิวของนากาคุก้า ไป หยิบมาก่อน ไปกันเลยยาฮูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน skin รอบหน้า ผมยังคิด skin โอ้ย หมายังยังหา skin สวยๆมาเล่นไม่ได้ โอ้ฮัลโหล อืม เฮ้ยนากาคุก้ามันอยู่นู่นเลยเหรอ ผมมาผิดแคมป์เนี่ยว่ะผมนึกว่ามันอยู่สิบเอ็ดจริงๆผมเล่นมาห้าร้อยชั่วโมงผมยังจำไม่ได้เลยว่า มอนไหนอยู่แคมป์ไหน แบบว่าผม เกิดแคมป์หนึ่งอย่างเดียวเลยแล้วคิดว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ตรงนี้สิบเอ็ดก็เลยลองมาสิบเอ็ดดู ก็ไม่ใกล้มากแต่ก็ไม่เป็นไร เราพบนากาคุกะในตอนกลางวัน แดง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  ผมอยากตัดหางไอ้เจ้านี่ เออทำแผลที่หางมันแล้วเออ เออ เออ ไป โอ้สวย เอ้า นี่ไง เออ ยังเหลืองยังเหลือง ยังเหลือง หนึ่ง เอ้าแดงแล้วไม่ทันแล้ว นี่เนี่ยเก็บมันออกมา เฮ้ยมันขยับไม่ได้เมื่อกี้ เออ โอ้ยมันทิ้งสองที เฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะตกอืม นี่เนี่ย โอ้โหดูมัน กระโดดแบบอือหือ ตัวมันใหญ่อะนากาคุก้า ตอนผมเล่นปืนผมจำได้ว่าแบบตัดหางยากมาก Slicing Ammo คือแบบแทบไม่ได้ใช้อ่ะโอ้โอ้โอ้ ไป เพราะว่า Slicing Ammo มันมองกระสุนมองหางไม่เห็นแบบหมายถึงมันเอาหางมันหันหน้าหาเราตลอดเลย โอ้โหรอบนี้ได้ฟันโดนทั้งชุดเลย มันติดอะดิมันติดใช่ไหมขาดแล้ว โอ้ เออ Your phone ringing Your phone ringing กัมปิกัก your phone big boy อืม นี่ไง นี่นี่ไงนี่ไง เออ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  เอาย้ายที่ย้ายที่ เอ้ยยังนี่ว่ะ ขอสลิงเกอร์หน่อย หนึ่ง สองเอาไป เออ เอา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 ชกชก หัวแตกเออสวย ไหนเอาฝั่งนี้บ้างดิ เฮ้ยมันย้ายที่นี่หว่า เอานี่ไงสลิงเกอร์ แกจะย้ายไปที่ไหนกันเนอะ เก็บอ้าวช่างมัน ซดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง อ้าวเก็บมาแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่ขี่ไม่ชอบ จริงๆควรขี่มอนนะมันจะได้ ล้มลงไปแต่ผมไม่ชอบ นี่แน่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 เออ โอ้ยช่วยไปพ้นจากพื้นต่างระดับที่ อ้าว เออเออ นากาคุก้าโดนหนักครับผมรอบนี้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ล่วงได้ไงวะนั่นอ่ะ เอาหาไม่เจอเปลี่ยนที่อีกไอ้ยาผมไม่ชอบเลยไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้เศษไอ้ผงมองไม่เห็นเนี่ย เสียเวลามากเลย อ๋อมันย้ายเพราะใกล้ตายด้วยนี่หว่า โอเคเราปล่อยมันไปแล้วกัน เดินชมนกชมไม้ไปก่อน ระเบิดระเบิด ระเบิดเวลา มันขึ้นไปนอนข้างไงนี่ข้างเถาวัลย์ ยังไงมันขึ้นมานอนข้างเถาวัลย์ เถาวัลย์เถาทู โอ้เอาหัวมาไว้งี้แสดงว่ามันปาดไม่โดนนะดิ ไม่เป็นไร ยังไง Perfect Rush มันก็ติดอยู่แล้ว งั้นเราโดดแบบเท่ๆเลยดีกว่า <laughs> กดผิด เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 มันล้มอยู่ ลืม โอ้ตายเลยตบตายเลย แหมบ๊ายบายนะครับก้า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม